เฮ้ยมัน buff สู้อ่ะ กูตายแน่เลยแม่งมีแต่ตัวเล็ก เรามาโซโล่ด้วย ป่าครับพี่ผมแค่เดินผ่านครับ เกลียดนะแบบพวกตัวเล็กเนี่ยตีไม่ค่อยโดน ถ้าเกิดใครดูสายโปเกมอนมาน่าจะรู้นะว่าผมแต่งเป็นตัวอะไร แต่มันก็ไม่ยาก แค่ใส่สีแดงทับสีที่ มันใส่อยู่ ทับไปแบบ กะเอา จะเจอตัวอะไรไหมเนี่ยทำไมแต่วันนี้มันเงียบจังวะ ตัวอะไรวะ เราไม่เจอตัวใหญ่เลยเจอแต่ตัวเล็กเฮ้ยมัน AFK ป่ะวะ เอ้ยแต่งเป็นไอ้นี่ด้วย แต่งเป็นไอ้อะไรวะ มันชื่ออะไรนะ ไอ้ที่มันอยู่ใน Jurassic World อะ เฮ้ยมันอยู่นี่หว่า ไอ้วันดีนาย ฉันไม่กินนายหรอกนายแต่งตัวสวยดีนี่ แต่งเหมือนตัวอะไรวะ ลืมชื่อใน Jurassic World อะอะไรวะอินโดอ๋อ Indoraptor เฮ้ย นั่นมัน เอ้ยกาชา เฮ้ยแต่ว่าเรามีแล้วอ่ะเรามีพวกไคจูเยอะแล้วอ่ะเรามีพวก creature monster กาชาเยอะแล้วอ่ะ คือมีทุกตัวแล้วว่าเราจะเก็บทำไมวะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไว้แจก ตัวมี tier 5 2ตัวไอ้นี่ไปชวนกูจังเลยวะ กูเจอนกไอ้ตัวนี้แล้วจิกกูจังเลยไอ้พวกนี้น่ารำคาญจังมัดเลย แล้วคือในมือถือนะ พ่นไฟอย่างยากบอกเลย ถ้าเล่นในคอมนะโหโคตรง่ายดูนะเวลากดพ่นไฟในมือถือ มันไม่ออกอ่ะดูเลยเห็นปะ มันต้องแบบ มันได้อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะมันต้องซูมหน้าจออย่างเงี้ยมันต้องเป่าอ่ะ โคตรยากคุมโคตรยากเลยในมือถือ เฮ้ยตัวอะไรมันกัดกูวะ เฮ้ยมีการต่อสู้เกิดขึ้น ตัวอะไรวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดือดมาก เฮ้ยอยากเล่นด้วยอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวบินกันวะ ช่วยเอง ถ้าเกิดเราวิ่งไปมันจะรู้ตัวว่าวิ่งดิครับรออะไรอ่ะมันวิ่งเร็วกว่าโอเคมันวิ่งหนีไปแล้ว มันกว่าจะชาร์จเขาได้ โคตรช้า มันต้องเล่นยังไงวะ เฮ้ยไม่เห็นโนล็อกได้ไงวะ โนล็อก ติดอะไรวะ ไอ้ติดต้นไม้ เกลียดว่ะตัวใหญ่แล้วยังติดเนี่ย นายแต่งเป็นสีอะไรวะเนี่ย ขาวแดง กลัวเปล่า ถอยเลย นี่เปิดก่อนได้ปูดไหมล่ะนี่นี่ เฮ้ยมันตีเรา600แล้วอ่ะ มันดิ เฮ้ยเราจะแพ้เหรอเอาจริงดิ เฮ้ยเราแพ้เหรอเนี่ย เฮ้ยทำไมตอนเราเล่นก็อดซิลล่าเราชนะวะ เฮ้ยเราแพ้วะ เราสู้ไม่เป็นแน่เลย แต่งมันไก่เลยเนี่ย สีโคตรเป็นมิตร เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะบัฟก่อน เฮ้ยเคนริวเหมือนกันวะสู้ได้ปะวะ สีมิ้นท์ซะด้วย ไม่เห็นเราปะวะเราคุกคนแล้วน่าจะไม่เห็นนะ กินพวกเดียวกันเนี่ยแหละ มันโตเต็มที่ยังไม่รู้นะ ฉันไม่เป็นมิตรกับใครทั้งนั้นน่ะเปิดก่อนด้วยชาร์จ เฮ้ยทำไมมันกัดแรงกว่าวะ เฮ้ยมันกัดละ700 <laughs> เอาตัวมาตายจะชัดเลยอ่ะดูดิ เปิดเขาก่อนแต่ว่าเขากัดแรงกว่าโคตรอนาถ <laughs> อะไรวะ งงอ่ะทำไมมันกัดเรา700วะ แล้วกัดมัน400ขนาดระบับนะเนี่ย จะสู้กับใครได้เนี่ย เปลี่ยนเซิร์ฟไหม แบบลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูแล้วกัน เอ้าเพลงดับ ก็ว่าอยู่แต่ในห้องมันเงียบๆเฮ้ยเซิร์ฟเดิมป่าวะ ทำไมมันหน้าตา ทำไม creature แต่ละตัวมันหน้าตาคุ้นๆเซิร์ฟเดิมนี่หว่า อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเหรอนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเปิดก่อนนะแท้ เฮ้ยลุมว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันตีเดียวกันวะสีเดียวกันเลย ชิบหายแล้ว เพ่นก่อนแล้วกัน เอ้ย3 รุม 1โอ้มึงบ้าไปแล้วเหรอฝรั่ง นี่ไงขวิดแม่ง ทำไมชอบเจออะไรอย่างงี้วะเนี่ย มาได้ดิ เฮ้ยเป๋เป๋เป๋ อะไรวะตัวเดียวจะไม่ว่าเลยนี่มัน2ตัว3ตัวเลย ตายวะยังไงก็ตายวะ เราไม่มีตัวบินเลยอ่ะ นี่ไง โดนไปทีนึงมันก็จะตายแล้วนะ เรียบร้อยแตก คนแย่โดนเขามามันตี้ ตีเดิมจริงด้วยวะตีเดิมเลย ตีเดิมตีเดิมอ๋อมันมีตุ๊กตาโหตุ๊กตามันโคตรตึง ตั๊กแตนตัวนี้ไงตัวต้นเรื่อง เดินมาเนียนๆกัน ทำไรกันวะ นี่ไงฆ่ากล้วยนี่ มาดิวะ เปิดก่อนได้ปูด เนี่ยไม่ชอบเลยเวลามันเล่นตัวบินเนี่ย มาดิ แล้วมันก็จีอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี่ตัววะ นี่ไง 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 โอ้ โดนลมสนใจอยากไว้ล่ะ อืม อืม มาดิ โอ้โหตีใหญ่ โอ้ยมันหิวอ่ะ โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันตีเดียวกันหมดเลย โอ้ยกี่ตัววะโอ้โห สมใจอยากไหมล่ะ เรามันเก่งกับ เด็กอยู่แล้ว เออนายไม่ต้องค่อยๆเดินหรอกฉันมุ่งร้ายอยู่แล้วนี่ไง นายไม่ต้อง เดินหรอก พี่ไม่สนแล้วตอนเนี้ยคือข้าวหมดอะไม่ได้หวังไม่ได้หวังอะไรนะคือเฮ้ยเฮ้ยปูปู เสือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดยัง ไม่อืมอืมโอ้ยเอ้ยกัดโคตรไวเลย เฮ้ย โอ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ามันเก่งโอเค เฮ้ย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 ทำไมเดินมาอย่างไงวะ เฮ้ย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  เฮ้ยมิจฉาชีพเปล่า มิจฉาชีพแน่ๆใช่ไหม มันเดินมาอย่างงี้มันใช่แล้วแหละเดินมาอย่างงี้มันใช่แล้วแหละเงียบกูแน่ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเปิดก่อนได้ปูดดิครับ นี่ไงนี่ไง ตาย แตก โอ้ยมิจฉาชีพเยอะจังเลยเอ้ยแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ตัวอะไรวะ เขา AFK เหรอ เอาละไม่สนหรอกชาร์จ โลอุ้ยโอ้โหพุ่งอย่างไว โนหรอก AFK ด้วย เอลฟรี เอาหลับไม่รู้โลก เฮ้ยไม่ไง เป๋ไปดิ ทำร้ายคนอ่อนแอ เหลี่ยมเหลี่ยมเราเหลี่ยม อย่ามาดราม่านะครับตอนพี่ AFK พี่ก็โดนเหมือนกัน เคยเหมือนกัน เราไม่ผิด เพราะว่าเราก็เคยโดนเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นความคิดที่ผิดแหละแต่ว่ามันทำไงได้เนาะ AFK ใช่เราผิด <laughs> เราต้องยอมรับผิดเราผิดเราเป็นคนเปิด เฮ้ยโหเลือดมันเท่าไหร่วะ เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตายตาย ตายแล้ววะ เอ้ยไม่น้องตาย เฮ้ยตายแล้วโอ้โหเฮ้ยมันมีลูกด้วยเหรอ เฮ้ยมันมีลูก นี่ไง ไอ้ใครวะ ไปไหนน้อง ทำร้ายเด็กต่อ ไอ้เกาะมันยังไม่หายเหรอ เฮ้ยตัวนี้วิ่งไวมากเลยอะ นี่ยังไม่ได้กดไอ้นี่เลยเนี่ย skill นักล่า โอ้โหวิ่งโคตรไว skill นักล่า เฮ้ยตีโคตรแรง โอ้โห ไม่ใช่ตีโคตรแรงวิ่งโคตรไว นี่ไง เอาหมดทั้งตระกูลบอกเลย ข้างบนนั้นน่าจะตีใหญ่นะน่าสนใจนะ อยากโดนลุมอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ากี่ตัว เฮ้ยเฮ้ยซิกมาคอกซิกมาทอกซิกมาทอก กินซิกมาทอกดิ โอ้ยเหนื่อย ไอ้ยา โอ้ยโอ้ยซิกมาทอกโคตรเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห800ตีละ800ว่ะ ไม่สนใจครับห้าวครับ พี่บอกว่าพี่จะบอกว่าถ้าเกิดพี่ตายพี่จะเอากอซิลล่าพี่ลงนะตรงเนี้ย ไม่ เรียบร้อยแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะไก่เหรอทะระเบิด นี่มันนก terror bird นี่ว่า เฮ้ยวิ่งไวด้วยนะ หลบก่อนดีนะเกิดมาตัวเล็ก เอ้ย ไอ้นาย เป็นมิตรเปล่าเป็นมิตรเปล่า ตีเฮ้ยมันตีกูไว้ว่าอะไรมันตีกูแน่มิจฉาชีพ โอ้ยมันโหมันตีโคตรแรงเลย เอ้า เฮ้ยนี่มันเพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอวะไอ้ตัวเนี้ย เจอ raptor เจอ terror bird เฮ้ยมันเข้าได้ว่ะมาดิวิ่งตามทันก็มาดิ วิ่งตามทันก็มาดิ โคตรไวเลย เฮ้ยทันว่ะเฮ้ยโดนหลบ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเกิดเองนะเฮ้ย อุ้ยทำไม damage พื้นฐานมันแรงจังวะ100 กว่าเลย โอ้แตกโอ้โหมันวิ่งทันแน่วะ ตีหมดบอกเลยตีหมด บวกหมดอะ ดูสิเว้ย คิงมีตัวเดียวเว้ย ราชามีได้เพียงหนึ่งเดียว อ้างสถานะ เฮ้ยทำไมเขาตีเรา500วะ ตี500เลยวะ เราแพ้วะเราแพ้แน่ๆ เฮ้ยเราแพ้โห เราแพ้ว่ะเขาตี500อ่ะเราตีเขา300เอง ตัวนี้เรามีบัฟนะ เจอ มาสิ มาสิ เบรกเบรก เบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ตอนนี้สถานะมันก็ลดเร็วเกินไปนะ จริงๆตอนนี้สถานะมันก็ลดไวเกิน บัฟแค่10 วิเองเหรอ เฮ้ยมัวแต่เห่าวิ่งเข้ามาดิวะ ต้องให้เป็นฝ่ายเข้าหาอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย มาดิ พูดไปเลย เอ้ยก็ตี600อ่ะ ทำไมเขาเลยตีแรงจังวะ ว่ายังไงก็ตีล่าเราก็แพ้วะ โอ้ย หมุนหมุน หมุนไม่ติด ปิดข้อความแชทก่อน เอ้ยเลือดเขาเหลือเท่าไหร่วะ เฮ้ยเราแพ้ว่ะ โอ้โหสู้โคตรยาก ไปปะวะ ตอนเท่าที่ดูฝรั่งเขาเล่นมาเขา วอลเรวอร์เดนมันสู้ไอตัวนี้ไม่ได้นะ มาดิตี800ละมาดิ มันต้องตายอะ แต่มันคุ้มอะแต่มันอิ่มอะ มันเอากอซิลล่าเราไปสองตัวคิดดู เฮ้ยตีไม่โดน เอาแตกเรียบร้อยโอเคคุ้มอยู่ เสี่ยงคุ้มเสี่ยง แตก ชัยชนะแรกของเรา โดยที่เราสังเวยก็อดซิลล่าไปสองตัว โคตรคุ้มเลย <laughs> โคตรโคตรจะคุ้ม คุ้มมาก คิดดูว่า tier 5ตายไปกี่ตัว กว่าจะเอาชนะ ก็อดซิลล่าเขาได้ตัวหนึ่ง สู้นี่ได้เกือบ ฮะ เฮ้ยปูมา เฮ้ยเขาเอาปูมา เอ้ยปูแน่นอนอย่างนี้วิ่งดิครับรออะไรอะ วิ่ง ไม่ทันแล้วพี่ว่าพี่ตายแน่ มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม ยืย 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 เอาชีวิตรอด <laughs> เอาชีวิตรอด ไม่ตายแน่ บอเดน เราไม่มีตัวใหญ่แล้ว โอ้ย400 damage เราแรงว่ะแต่เลือดเราไม่พอ สู้จันตายวะ เฮ้ยไม่ทันสวน ตอนนี้เจอใครไม่รู้ฆ่าหมด ไม่สนแล้ว โอเคโอเค หมอบเลยเหรอ นอน พุ่งใส่ปุ๊บหมอบเลยอะโอเคทำขนาดนี้ไม่เอาก็ได้มั้ง ตัวนี้แน่นอน เอ้ยใช่ใช่ ไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ เฮ้ยใช่ ใช่ป่าวะ ไม่ปล่อยให้ชาร์จ โอ้มันตีเรา900ตาย ตายดีครับรออะไรอะ โอ้ยตีละ900โคตรห้าว แต่ว่าตอนนี้เราเดินทางมาไกลมาก มี200ไกลอยู่